สวัสดีครับชาวมีนครับผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มจากช่อง นัทลักกี้สี่ห้าหกหรือช่องณัฐการนำโชคนะครับดูดวงชาวมีน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูว่าดวงจะเป็นกันยังไงนะครับดูแล้วชาวมีนนี่ดวงดีต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงตรงที่ราหูมาทับลัคนาแค่นั้นเองนะครับ โอเค ชาวมีนคือท่านที่เกิดลัคนาราศีมีนตามเวลาตกฟากนะครับ นะเวลาตกฟากคือหรือเวลาเกิดนะครับมีคนสับสนกันมากระหว่างลัคนากับราศีนะครับ ส่วนราศีมีนก็คือคนที่มีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีมีนหรือเกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนของทุกปีนะขอขอให้เข้าใจตามนี้นะครับ ก่อนอื่นฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ มาดูวัยเรียนนะครับ ชาวมีนวัยเรียนนี่ก็ยังขยันขันแข็งในการศึกษาหาความรู้นะครับคนที่จะสอบเรียนต่อนะ ขยันขันแข็งในการศึกษาเล่าเรียนนะครับคนที่จะสอบเรียนต่อก็มีเกณฑ์จะสอบติดนะครับ คนที่ต้องการจะสอบชิงทุน ก็ก็มีโอกาสจะสอบได้หรือต้องการจะสอบก็ทำงานนะครับก็มีเกณฑ์จะสอบได้เช่นเดียวกันนะครับ การศึกษาก็ยังดีนะครับ ดูวัยทำงานนะครับช่วงนี้ชาวมีนถือว่าโชคดีมากนะครับ ก็เรียกว่างานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขทำงานให้สนุกมีสุขเมื่อทำงานนะครับช่วง ดาวกัมมะเป็นราชาโชคอยู่เรือนการเงินนะครับอยู่กับดุพะแปลว่าทั้งเงินทั้งงานเนี่ยเข้ามาตรึมนะครับ ตั้งสตาร์ทตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีนะครับการทั้งการงานและการเงินเนื่องจาก ดาวพฤหัสมาทับราหูนะครับนอกจากนี้ดาวพฤหัสพักองศาช่วงปลายปีก็ทำให้ทั้งการงานการเงินที่หมอดูส่วนใหญ่ทายว่าจะ ดีนะ <laughs> งานเข้ามาเยอะเงินเข้ามาเยอะกลับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เป็นเพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสพักองศานะและดาวพฤหัสทับราหูนะครับ นี่แหละครับส่วนหนึ่งที่ทำให้หมอดูทายผิดนะครับผมก็เคยทายผิดเหมือนกันนะครับบอกว่าราศีมีนจะรวยนะครับออกคลิปไปมีคนมาดูดวงโอ้โห ไปดูเลขเจ็ดตัวดาวเสาร์เป็นกาลีในเรือนการเงินการเงินแย่นะครับแม้แต่เงินจะจ่ายพนักงานก็ไม่มีจะขายบริษัทก็ขายยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นการดูดวงแบบนี้นะครับเป็นดวงแบบภาพรวมเนี่ยมันมันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ นะก็ขอให้ฟังเป็นแค่ไกด์ไลน์แค่นั้นเองนะครับมันอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นอย่างที่ ดาวพักดาวเสิร์ชดาว มาสัมพันธ์กับดาวบาปเคราะห์เนี่ยมีผลให้ทายหมอดูทายผิดนะครับ นะ แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยโอ้โหชีวิตเปลี่ยนครับ ทั้งการงานการเงินดีขึ้นแน่นอนนะครับในช่วง ที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยนะครับ การงานพูดถึงการงานก่อนก็แล้วกันนะครับการงานดีขึ้นแน่นอนนะครับคนที่ทำอาชีพ คนกลางเช่นตัวแทนนายหน้านะเจรจาค้าขายการคมนาคมขนส่ง งานโฆษณาประชาสัมพันธ์งานออนไลน์ และงานด้านต่างประเทศเนี่ยจะมีงานเข้ามาเยอะนะครับ นะ หรือจับงานอะไรก็สำเร็จสมหวังพูดง่ายๆนะครับเนื่องจากดาวการงานเริ่มเดินหน้าแล้วนะครับอยู่เรือนกระดุมพระ แถมดาวการงานเป็นราชาโชคมีโอกาสได้งานมาง่ายๆแบบฟุกๆนะครับ ชาวมีนจะกล้าเข้าหาสังคมนะครับเพื่อสร้าง connection สร้างงานสร้างเงินนะครับยิ่งเข้าสังคมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งงานทั้งเงินจะไหลมาเทมานะครับ ชาวมีนจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานให้ก้าวหน้าการค้ารุ่งเรืองนะหรือไปเล่นการเมืองก็คึกคักนะครับ ยิ่งหลังเมษาไปเยอะแล้วนะครับใครที่จะไปทำธุรกิจเครือข่ายนะครับเข้าสังคมยิ่งโดดเด่นทีเดียวนะครับ ดาวพฤหัส เขาสาชะแปลว่าการขนส่งการคมนาคมการเจรจาค้าขายนะครับจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับในช่วงเกือบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวมีนเนี่ยหาเงินมาได้เยอะก็จริงแต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับเนื่องจากอิทธิพลของ ดาวบาปเคราะห์ จรเข้ามาเรือนการเงินดาวมฤตยูนะครับดาวอาเพศเข้าการเงินก็ทำให้การเงินพลิกผันเปลี่ยนแปลง ปีปีล่าสุดปีครึ่งนะฮะราหูก็เข้ามาลวงทรัพย์อีกนะครับก็ทำให้ มีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินอยู่เรื่อยนะครับพอจะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำสักทีก็มีเหตุให้จับจ่ายนะครับนะ ทำให้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่จากนี้ไปเก็บเงินได้แน่นอนครับเงินทองจะไหลมาเทมานะครับเป็นโอกาสดีของชีวิตนะครับที่ต้อง วางแผนด้านการเงินให้ดีนะครับจากนี้ไปปัญหาการเงินจะไม่เหมือนกับหลายปีที่ผ่านมานะครับการเงินรั่วไหลนะ ได้มาเท่าไหร่ก็เก็บไม่ค่อยอยู่นะครับ นับจากนี้ไปก็ถือว่าเป็นปีที่ การงานการเงินรุ่งเรืองมากนะครับประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับก็ขอให้ ชาวมีน เตรียม นะฮะ วางแผนการเงินให้ดีนะครับนะลุยให้เต็มที่นะครับการงานการเงินดีแน่นอนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีทองของชาวมีนนะครับเรื่องงานเรื่องเงินนะ ขอให้ลุยให้เต็มที่ เป็นปีที่ชาวมีนเนี่ยสามารถสร้างงานสร้างเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะครับสามารถสะสมทรัพย์สินเงินทองได้นะครับ ชาวมีนจะมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นกว่าในหลายๆปีที่ผ่านมานะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ถึงสิบห้ามีนาคมเนี่ยนะครับจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับจะบางคนได้เงินจากต่างประเทศบางคนได้โชคลาภมาแบบฟลุกๆนะครับ เนื่องจากดาวการเงินเป็นมหาอุดอยู่เรือนลาภะนะครับโอ้โหช่วงนี้เตรียม เตรียมตัวรับเงินให้ดีนะครับห้ากุมภาพันธ์ถึงสิบห้ามีนานะครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับเผื่อฟลุกๆถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ ถือว่าการเงินดีเกือบทั้งปีนะครับแต่ก็มีช่วงที่ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินเสียหายในช่วงกลางมีนาคมถึงยี่สิบสามเมษายนเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ดาวการเงินไปทับดาวเสาร์ในเรือนวินาศนะใครที่ไปเสี่ยง เล่นหุ้นเล่นหวยหรือเล่นการพนันช่วงนี้ระวังนะการเงินจะพบความเสียหายอย่างใหญ่หลวงนะครับ นะเกิดความทุกข์ยากลำบากในช่วงนี้นะครับ นะไปทับดาวเสาร์ดาวโทษทุกข์เป็นดาวคู่ศัตรูแตกหักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังช่วง เวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับนะหลังจากยี่สิบสามเมษายนไปแล้วการเงินดีต่อเนื่องดีตลอดนะครับ โดยเฉพาะ สองมิถุนาถึงสิบสามกรกฎาคมดาวการเงินเป็นเกษตรนะครับ พอสิบสามกรกฎาคมเนี่ยการเงินก็ยังมั่นคงต่อเนื่องนะการดาวการเงินเป็นราชาโชคอีกนะครับโอ้โหถือว่าการเงินดีมากสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ การเงินดีเกือบทั้งปีนะครับนะ แต่อาจจะไปแผ่วช่วงเดือนธันวาคมนะครับช่วงปลายปีดาวการเงิน เป็นเป็นนิดนะครับ อ่อนกำลังอาจได้ แต่การเงินก็ยังมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่หวือหวาเหมือนช่วงแรกๆนะครับช่วงช่วงปลายปีนะฮะ ถือว่าโดยภาพรวมทั้งปีการเงินดีมากนะครับการงานการเงินดีนะก็ขอให้ลุยให้เต็มที่ครับ ความรักคู่ครอง ตัวนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เนื่องจากราหูทับลัคนาเนี่ยนะครับความรักทำให้คนตาบอดนะความรักความลุ่มหลงนะ ทำอารมณ์ร้อนวู่วามด้วยนะครับราหูทับลัคนานะต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะครับ รักใครก็รักแบบทุ่มเท นะไม่มองดู ไม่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 ดูให้ลึกซึ้งนะครับความรักความลุ่มหลงช่วงนี้นะครับก็เรียกว่าความรักทำให้คนตาบอดนะ อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจตกลงปลงใจกับใครง่ายๆนะครับ อขอให้ศึกษาดูใจกันนานๆปรึกษาพ่อแม่หรือปรึกษาเพื่อนๆนะพาคนรักไปให้พ่อแม่หรือเพื่อนๆช่วยดูอีกทีหนึ่งนะครับ ระวังไปหลงรักคนมีเจ้าของนะครับนะเดี๋ยวนี้คนมาหลอกกันง่ายนะครับ มีคู่อยู่แล้วก็บอกว่าไม่มีนะ นอกจากนี้ราหูทับลัคนาก็ระวังถูกหลอกถูกโกงด้านอื่นๆด้วยนะครับนะอย่าไว้ใจใครช่วงราหูทับลัคนานะครับ ช่วงที่ คนที่มีคู่แล้วระวังช่วงที่ จะมีปัญหากับคู่นะครับ ดาวคู่มาทับราหูที่ทับลัคนาเนี่ยนะครับ พุธ อันธพาลวิวาทราหูอาจจะมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเกี่ยวกับญาติพี่น้อง ของเจ้าชะตานะครับนะ หรือเจ้าชะตาจะไปขอความช่วยเหลือจากคู่นะ คู่ครองนะครับก็ทำให้ มีปากมีเสียงถกเถียงกันนะครับในช่วงสามมีนาคมถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ร้อนวู่วามระวังเรื่องคำพูดนะครับ กระทบกระทั่งกันทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นร้ายแรงนะครับเรื่องคู่ไม่ถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างนะครับเพียงแต่มีปากมีเสียงกันช่วงนั้นแค่นั้นเองนะครับ ช่วงหนึ่งช่วงสิบเก้ากันยาถึงวันที่หกตุลาคมนะครับ ดาวพุธเล็งกับดาวราหูที่ทับลัคนาอยู่เนี่ยนะครับ แนวโน้มก็ระวังมีปากมีเสียงถกเถียงกันนะครับ โอเคนะครับไปดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพนะ ช่วงราหูทับลัคนาก็อย่าประมาทนะครับขับรถขับราอย่าใจร้อนนะครับราหูทับลัคนาทำให้อารมณ์ร้อนวู่วามนะครับมีเรื่องมีราวคนได้ง่ายเหมือนกันนะครับ ควรจะหลีกเลี่ยงของมึนเมาทุกชนิดนะครับทั้งสุรายาเสพติดหรือของมึนเมาทุกชนิดนะครับจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้บริจาคเลือดนะครับนะหรือ ทำบุญกับโรงศพนะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะครับ ราหูทับลัคนาถือว่าเป็นช่วงที่ดวงไม่ค่อยดีนะครับราหูเป็นเจริญวินาศด้วยนะครับ ยิ่งถ้าดาวราหูใครเดิมอยู่อริมรณะวินาศจรทับลัคนาเนี่ยนะก็ น่าเป็นห่วงนะครับ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะครับ ทำบุญเยอะๆในช่วงนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังช่อง นัดลัคกี้สี่ห้าหกณัฐการนำโชคนะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครสนใจดูดวงฟรีนะครับที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด ในรายการทุบโต๊ะโหรนะครับดำเนินรายการโดยอาจารย์ชยุทธวันเกิดเป็นรุ่นน้องรัฐศาสตร์จุฬานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับโทรเข้าไปที่สถานีได้เลยนะครับทุกวันจันทร์ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับหรือใครต้องการดูดวงส่วนตัวเพื่อพิสูจน์ความแม่นนะครับไม่แม่นยินดีคืนค่าดูดวงให้นะครับ ผมรับประกันมาหลายปีแล้วนะครับน้อยคนมากนะครับดูดวงคนเป็นหมื่นๆนะผมคืนไปประมาณ สองสาม คนเองนะครับ ที่คืนไปไม่ได้หมายความว่าไม่แม่นนะครับเพียงแต่ว่าเขาเดือดร้อนเรื่องเงินนะครับก็เลยคืนไปนะครับ โอเคนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังตลอดไปครับสวัสดีครับ